ดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่คุณพี่คุณน้อง เอฟ ซี คุณนายชนบทจ้ามื้อนี้มาเก็บดอกกระเจียวจ้า มาเก็บดอกกระเจียว ได้แล้ว เต็มตะกร้า แต่มาเจอของดีจ้ะ มาพ้อเห็ด นี่ดอกกระเจียวก็ได้ นี่ก็เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดตะปูเห็ดอิหยังก็คนอื่นเห็ดขอนทังหมานทั้งดอกกระเจียวหมานทั้งเห็ด จ้ะละเห็นดอกกระเจียวดอกหนึงอยู่นี่ เห็ดก็เกิดหลายอันหลายเห็ดแล้วล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่า คุณนายชนบทก็ ไปเก็บอยู่แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่า คุณนายชนบทบ่สบายใจจ้ะ มีปัญหาครอบครัวอยู่เดี๋ยวนี้ เลยบ่ได้ถ่ายทำวิดีโอให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง โอ้ยตายแล้วทำไมมืดจัง เห็ดตะปู หลายคักกะหลายนี่จังได๋สิเอากลับบ้านเบิดละทีนี้ หมู่เดียวเครื่องถุง แต่ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ อ่อนๆอยู่ ดอกกระเจียวก็ได้หลายตะกร้าหนึ่งกับในยามนี่อีก ไปจ้ะเก็บเห็ด บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่าย ว่าสิฟ้าวซับดอกกระเจียวแล้วก็ ฟ้าวกลับบ้านมาสั่น มาพ้อเห็ด เนี่ยจังไดไหวเนาะพี่น้องเนาะ หลายปานนี้ปั่นพี่ปั่นน้องกินจ้ะผู้ใดเพิ่นกินเป็น บ้านคุณนายชนบทกับ มก สักสองสามดอกก็กินบ่เบิดแล้ว หลายปานนี้ โอ้ยเน่า โอ้แต่ผัดเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเก็บเห็ดลุยป่ากับคุณนายชนบทนี่มานขนาด มาเอาดอกกระเจียวก็ได้ฮอดเห็ดบ่นี่ สมเป็นคนมักเห็ดคักเนี่ย ธรรมชาติบำบัด คุณนายชนบทก็มีเรื่องทุกข์ใจเศร้าใจอยู่ พอได้มาพ้อกับธรรมชาติก็รู้สึกดีขึ้นจ้ะ บ่ได้รู้สึกดีขึ้นอย่างเดียวสิได้ฮอดเงินพร้อมเด้อบัดนี้ มีพี่น้องเพิ่นสั่งไว้จ้ะ เพิ่นสั่งให้คุณนายมาเก็บดอกกระเจียวให้แหน่ว่าซั่น เต็มถุงละบาทนี่พี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้วก็สิเมื่อแล้วล่ะจ้ะ ดอกกระเจียวก็ตาลายละสวยละ โอ้ มันมันมันพี่น้องมัน เห็ดก็ได้เต็มถุง ดอกกระเจียวก็ได้เต็มตะกร้า ปุ่น งามคักๆ ในยามนี่ก็มีอีกเครื่องงาม วู้ ได้หลายอีหลี โชว์เห็ดก่อน เห็ดตะปูปลา อยู่ทั้งภูเด้อนี่จ้ะ คุณนายชนบทขึ้นมาทั้งเขา มาคนเดียวละจ้ะ ไปไสมาไสก็ไปผู้เดียวนี่ล่ะ บ่ย้านมันหยังล่ะจ้ะ คนเฮาเกิดมาก็ต้องตายทุกคน อิหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดจ้ะ โชคดีแล้วจ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า